จุดที่ชาวบ้านวิพากษ์วิจารณ์นั้นเป็นบริเวณวงเวียนหน้าโรงเรียนกวงหัวตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองระยองนะคะ มีการก่อสร้างรูปปั้นปี่ขนาดใหญ่สูงตระหง่าน มีรูปปั้นพระอภัยมณีอยู่ด้านบนปี่นะคะ แล้วก็มีขนาดตัวที่เล็กกว่าปี่ค่อนข้างมาก ก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันมองว่าเอ๊ะไม่เหมาะสมหรือเปล่านะคะ มีการไปตรวจสอบนะคะว่าจุดนี้สร้างขึ้นมาได้อย่างไรนะคะ ก็คือจุดนี้เนี่ยสร้างขึ้นเป็นจุดกลับรถ ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างรูปแบบของฐานวงกลม รัศมีกว้าง 4 เมตร ขนาดของฐานปี่นั้นกว้าง 2 เมตรครึ่งนะคะ สูง 10 เมตร ด้านบนเป็นรูปปั้นพระอภัยมณีเป่าปี่กว้าง 1 เมตร 20 เซนติเมตร สูง 2 เมตร ตั้งอยู่ฐานด้านบนของปี่ค่ะ สอบถามช่างก่อสร้างโครงการนี้นะคะ บอกว่าเป็นโครงการของกรมทางหลวงชนบท ใช้งบประมาณก่อสร้างมากกว่า 2 ล้านบาท ก่อสร้างไปแล้วกว่า90%นะคะ ตัวปี่เนี่ยใช้วัสดุไฟเบอร์ ส่วนตัวรูปปั้นพระอภัยมณีเป่าปี่เป็นอลูมิเนียมค่ะ ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงก็บอกว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาปรับปรุงรูปแบบของโครงสร้างของโครงการนี้นะคะ เพราะว่าดูแล้วมันไม่ค่อยสมดุลนะคะ จะได้เกิดความสวยงาม แล้วถ้ามองว่าถ้าก่อสร้างเสร็จแล้วมันอาจจะทำให้การจราจรติดขัด โดยเฉพาะช่วงรับส่งนักเรียนในชั่วโมงเร่งด่วนอีกด้วยค่ะ